สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TP Coder นะครับสำหรับในวิดีโอนี้ก็จะเป็นเรื่องของ basic ภาษา Kotlin นะที่จะ transform มาจากภาษา Java ที่ตัวภาษา Java เนี่ยเราจะรับ Input เข้ามาผ่านทางตัวของ Scanner แล้วก็ทำการread line ใช่ไหมครับทำการ read line คราวนี้เนี่ยตัวภาษา Kotlin ก็มีฟังก์ชันที่ทำให้เราควบคุมตัวนี้ได้เหมือนกัน ก็คือเราจะใช้คำสั่ง read line ได้เลยนะครับ ก็ตัวอย่างเช่นนะครับผมก็จะมีคำสั่ง read ตัวนี้ขึ้นมานะครับผมเราจะเห็นว่ามันมีให้เลือก read line read line แบบนี้แล้วก็ read line or null นะครับผมเราจะเห็นว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะ return ออกมาเป็นแบบว่ามีnon null แล้วก็ nullable นะครับผมถ้าเกิดว่าเรามั่นใจว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันไม่มีทางเป็น null นะก็ใช้เป็นตัวนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็รับตัวแปรเข้ามานะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยตัวแปรที่มันรับเข้ามาก็คือเป็น string ใช่ไหมครับเป็น string by default เนาะอันนี้ผมขอใช้เป็นตัว print line แล้วก็ your input นะครับปั๊บตามนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะ print เล่นมันออกมานะครับอ่ะโอเค ตัวนี้คือจะเป็น input ที่เรารับเข้ามานะครับผมอ่ะแล้วถ้าคราวนี้เนี่ยผมอยากจะให้จะว่ายังไงดี ด้วยความที่ว่าตัวนี้เป็น string เนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนมันเป็นตัวเลขนะครับผมเราก็หรือว่าเป็น type อื่นๆเนี่ยเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผม input ของเรานะ input ของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นตัวเลขนะครับผมเราสามารถที่จะใช้เป็นตัว to ได้นะครับผมคำสั่ง to แล้วก็เลือก type ที่เราต้องการนะครับผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าผมใช้เป็น to double นะครับตามนี้เนาะแล้วก็ print line นะครับปึ๊บแบบนี้นะครับผมแล้วก็type ต้องถูกต้องด้วยนะ type ต้องถูกต้องด้วยถึงเป็น double ได้ให้เราได้นะครับ ตัวนี้นะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าผมเป็นแค่ตัวเลขธรรมดานะครับปึ๊บก็จะเป็น type double ให้เรา แต่ว่าพอเป็นตัวอักขระนะ ผมเดาว่ามันน่าจะพังนะครับ เพราะว่าตัวมันผิด number format นั่นเองนะครับผมอ่ะอันนี้คือเป็นตัวอย่างของการที่เรานะครับผมสามารถที่จะรับ input แบบนี้ได้นะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าอันนี้คือเป็นแค่ example เนาะอันนี้คือเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ example ถ้าเกิดว่าผมต้องการที่จะรับ read line เข้ามาทั้งหมด 10 ครั้งด้วยกันนะครับผมก็จะเป็น repeat 10 time นะครับผมแล้วก็ผมอยากจะให้มันเอามาใส่ในตัวแปร list นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันในเร็วๆนี้นะครับผมก็โอเคผมก็จะเกริ่นมาก่อนเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น จะว่ายังไงดี input list นะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมก็จะใช้เป็นตัวจริงๆ mutable list ก็ได้เนาะเดี๋ยวค่อยไปอธิบายให้ทุกคนทีหลังนะครับ Mutable list of โอเค ผมก็จะ declare ตัวนี้เข้ามานะครับผม แล้วก็ให้ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผม แล้วก็เอาเป็นตัวนี้นะครับผม read line เข้ามาเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราผมพางงๆนะก็จะเป็นตัว input user input ปุ๊บ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะเอามาเชื่อมกันนะครับ นี่ join to string ผม join ด้วย comma แล้วกันนะครับ อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ โอเค อันนี้คือเป็นอันแรกเนาะ อันบนสุด เฮ้ย เดี๋ยวเราทำให้มันผ่าน โอเค คราวนี้ก็เราก็ต้องรับ input เข้าไปทั้งหมด 10 ครั้งนะครับ 1 2 3 อ่ะ น่าจะหมดแล้ว เฮ้ย ยังอีก นี่ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็คือแบบว่ารูปแบบของการที่เราจะแบบรับ input เข้ามานะครับ ก็วิดีโอนี้น่าจะประมาณนี้ครับผม เป็นวิดีโอสั้นๆ ทั้งหมด 4 นาทีครึ่งนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าที่เป็นเกี่ยวข้องกับตัว Array และก็ Collection นะครับ